ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม FC คอยไม้ลพบุรีคนละหนูแล้วกับพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้ก็ขอต้อนรับ พ่อแม่พี่น้องทั้ง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้ไม้ลพบุรีคนละหนูครับผมมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวทุ่งนาครับผมนี่ ครับเขากำลังสิเริ่มเหลืองเป็นนี่แล้วก็มีเขาเหลืองอยู่แปลงนึงนะครับผม อันนี้เขาก็เกี่ยวไปเขาเพิ่งเกี่ยวไป2แปลงเมื่อเช้านี่ครับผม ผมมาเขาเกี่ยวไปแล้วเนาะโอ้เสียดายครับผม แต่ว่าสิมีตัวว่าเห็นผมก็ไปสังเกตเบิ่งแล้วน้อยนึงนะครับเนาะทั้งนี้ก็ รู้สึกว่าน่าจะมีครับเพราะว่ามันมีเขาอยู่แค่ยานนี่ครับเนี่ยอยู่ยานนี่ครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับผม เพื่อ <laughs> หลังจากที่บ่ได้ใส่หนูหลายโดนเติบนะครับเนาะก็ไปใส่ที่ ลงทั้งน้ำหลายก่อนนะครับทั้งเบ็ดทั้ง FC จากเมืองชนมานำเนี่ยก็ พามันไปใส่เบ็ดใส่ด่างนะครับเนาะ ใส่ม่องนะครับเนาะเอาปลาไปกินชลบุรีนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ว่าเบิ่งเรื่องงามยามดีกับฟ้าคือจำๆเติบอยู่ครับผม นะครับ <laughs> สิพาพี่น้องมาใส่กลับลงเมืองครับผมมื้อนี้ก็คือก็ครับไอ้บนเฮากับเหล็กโมดิฟายคอยใหม่ลพบุรีโคราชหนูครับนี่ครับ นี่นะครับผมเป็นลักษณะนี้ครับสนิมในเด้อบริใส่มาประมาณเกือบเดือนแล้วครับผมเนาะ แล้วก็ขี้ไต้นิ่มครับผมห่อ เดี๋ยวใส่เบิ้งนะครับเด้อ ครับผมนี่ครับที่เป็นขี้ไต้แบบนี้นะครับเด้อนี่ ห่อแบบนี้ไม่ต้องล้นไฟครับผมพี่น้องครับใส่ได้เลยครับนี่ เสียบใส่ไอ้นั่นครับแล้วก็ฉีดน้ำหอมใส่ได้ครับผม ฉีดใส่พลังสีฟ้าได้เลยครับผมนี่ตัวนี้นะครับเนาะ แล้วก็จะมีข้าวโพดแห้งนะครับผม ฉีดใส่น้ำแดงพลังสีฟ้าน้ำแดงของไอ้ใบลพบุรีคนละหนูนะครับเนาะเอามือนี้ครับที่เป็นแดงนี่ครับ พลังสีฟ้ากับน้ำแดงครับผม สองตัวนี้นะครับผมที่ไอ้ใบลพบุรีใส่อยู่นะครับเนาะ ใส่แค่สองตัวเลยครับนะ อันน้ำสีแดงแดงนี่ฉีดใส่ข้าวโพดแห้งครับผม แล้วก็สีฟ้า ฉีดใส่ขี้ไต้ครับผม นี่ครับเพจของเขา บัวสิไปไม้ได้ไอ้ไม้ลพบุรีก็ใส่แค่สองตัวนี้นะครับเด้อสำหรับ FC ที่ถามว่าอันใดมันเข้าดี ผมก็ตอบว่าเขาดีทั้งคู่ครับผม <laughs> นะครับ อันนี้มันเหมาะกับน้ำดินแห้งครับขันดินชื้นๆเนี่ยผมจะเน้นไปทางสีฟ้านะครับเด้อ FC นะครับผมใส่ได้ทุกไม้ครับไม้ข้าวโพดก็ให้อ้อยให้มัน นะครับ ผม ได้เบิร์ดครับอย่าค้นมาอย่าฆ่าเข้ามานิด หน้าเข่าครับผมได้เบิร์ดครับผมสองตัวนี้ครับผมใส่สองตัวนี้ นะครับขันไม้ชื้นๆเนี่ยก็เน้นสีฟ้าเป็นหลักครับผม สลับกับน้ำแดงหน่อยหนึ่งนะครับบนใส่ผสมกันได้ครับผมฉีด ใส่กันสลับกันไปหลังนี่ฉีดฟางสีฟ้าหลังนั้นฉีดน้ำแดงสิครับผมเนาะ สำหรับ FC ที่ถามมานะครับเด้อนี่ครับผมสองตัวนี้ ครับผมพี่น้องไม้เอามือนี่ก็ที่เป็นแบบนี้นะครับ เขากำลังเริ่มตั้งกอครับผมแล้วบัดนี้น้ำมันแห้งครับผม ผมสีผ้าพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับห้อยมัน พี่น้องเห็นไหมครับ นี่เป็นห้อยหนูใหญ่นะครับ เห็นไหมครับนี่ ปลายมือผมสีนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มันมาทางนี้ผมว่านี่ ฮอยมันแล่นมานี่ครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นฮอยมันแล่นไปแล่นมานะครับผม ฮอยมันเหยียบพาเขาครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พอต้องสังเกตนิดนึงนะครับนะ นี่ครับ ฮอยมันเหยียบพาเขา ต้นเขาล้มหมดเลยครับผม มันเหยียบไปพุ่น พ่อจะใส่ตรงนี้หลังนึงเลยไปใส่มุมพุ่นหลังนึงเนาะ ทอที่วนไปพุ่นครับ วนไปนำทิวป่าครับไปพุ่น อ้อมไปพุ่นครับผม แล้วก็สิวนกลับมานำคะน้านี่ครับ นี่ครับมานี่เลย เอาสิเป็นไงได้เบิ่งนำกันครับผม แต่นี่ที่ขอใส่หลังนี้กันครับผมนี่สิใส่ไว้นี่เลยครับ นี่เนาะครับเนาะ ผมก็สิแต่งไม้ไว้นี่เลย นี่ครับ เพราะว่ามันน่าจะแล่นมานี่แหละครับผมนี่ ฮอยมัน ก็บ่เก่าปานใดครับผม เนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่กันนะครับพี่น้อง ที่วางให้เบิ่งครับผมก็คือกันนะครับผมวิธีวางกับที่วางแบบนี้ นะครับผม จะสิแต่งไม้ให้เบิ่งแล้วก็ วางให้เบิ่งนะครับเนาะ หลังแรกแห่งหมานเฮามื้อนี้ครับผมเดี๋ยวรอชมครับ ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมนี่นะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเวลาวางแล้วครับผม เนาะทางหน้าหันหน้าไปทางพุ่นครับคือว่ามันจะแล่นไปแล่นมาอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ เพราะมันจะแล่นไปแล่นมาสินะครับเนาะ อาจจะได้กินแถวละแวกนี่มันก็สิเข้ามา หาเฮานะครับเนาะเอ้า สิเป็นจังไดเดี๋ยวรอชมนำกันครับผม พลังสีฟ้า เอ้า มันๆครับหลังแรกแห้งมันแล้วให้ไปหุ่นครับเห็นบ่ ของร้อยมันสิแล่นผมจะไปน้ำขั้วหน้าคงครับผม ยางฟังนู่นเขาเกี่ยวแล้วเนาะ ค่อยๆสิตัดขึ้นมาเรื่อยนะครับเนาะ โอ้โหเท่านี้กันหนาวมืดตึ๊บเลยครับผม แดดร้อนครับผมเอาไปครับผมพี่น้องการเสียเวลา ได้ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีคนล่าหนูน้ำเด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณสำหรับ Subscribe พ่อแม่พี่น้องใส่มาทุกคนนะครับ สำหรับการกดติดตามนะครับผมกดแชร์ให้ไหมลพบุรีคนล่าหนูนะครับเนาะ เอาไปครับผมลุยต่อไปนะผม ครับผมหลังนี้ผมจะใส่เป็นเงี้ยข้าวโพด นะครับผม ข้าวโพดแห้งและขีดด้วยน้ำแดงครับผมนี่ครับขีดแบบนี้ครับผมเพื่อนๆนี่ครับผม ขีดแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้เป็นน้ำแดงใส่ข้าวโพดหวานผมถือลองเบิ่งครับว่าดินเปียกๆสิ มันได้เข้ามาครับผมมันก็มีห้อยหนูใหญ่หนูน้อยปนกันอยู่ครับผม ผมก็เลยเสี่ยงแบบว่า ถ้าเป็นหนูน้อยนะครับผมก็ใส่ไว้ <laughs> นี่ครับ จะเป็นยังไงไปเนี่ยเดี๋ยวเราลุ้นน้ำกันครับผม วันนี้อาจจะเป็นเช้านี้นะครับนะ อาจจะมายามตอนเช้าทีเดียวครับผม รู้สึกว่าสิ ฮ้อนแดดครับวะ เนาะ นี่ครับสภาพไม้เฮา <laughs> เบิดแห้งที่บอกครับผมเนี่ยผมก็รู้สึกอาการที่ไม่ค่อยดีครับผม เป็นไข้มากเลย เดี๋ยวเบิ่งครับผม ไปครับผมลุ้นกันต่อเนี่ยเดี๋ยวใส่แกมุมนั่นก็สิไปพุ่นกลางหันแล้วก็สิไปมุมพุ่นก็สิย่างคู่นั่นครับผม ขึ้นไปหารถเฮานะครับเนาะ เอาไปครับผม โอ้ย ครับผมพ่อแม่พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผม FC ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนู สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อเช้าๆนี้เฮาสิพามายามกับเฮาครับผม จักสิเป็นจังได๋ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมเนาะ เดี๋ยวสิไปยามด้านพุ้นก่อนนะครับเนาะ ค่อยไปเดี๋ยวพุ้นเฮาเลาะมานำอีกครับ กลับมาคูนานี่มาหารถเฮาครับ รถเฮาจอดไว้นี่ครับผม นี่ครับ ว่าสิมาแต่เช้ากะสวยคือเก่าครับผม ตอนนี้ 6 โมงกว่า สิ 7 โมงนะครับผม ตะเว็นขึ้นพุ้นครับ สูงไวครับ เอา บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม ไป พี่น้องเบิ่ง มาจากพุ้นห้าหลังบ่ถืกจักโตครับผม คันนาด้านนี้บ่ถืกจักโตเลยครับ ฮอดแต่บ่ลั่นซ้ำ อ๋อ เดี๋ยวทางนี้ ไปเบิ่งทางนี้ครับผมนี่ นี่สองหลัง สามหลัง แล้วก็ไปพุ้นเลยบัดนี้ เบิ่งครับว่าสิมีจักโตบ่ มื้อนี้สิได้หนูจักโตบ่ครับนี่ เอากับมา 30 หลัง ใส่ไป 25 หลังครับผม ประมาณนี้นะครับ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ สิได้จักโตบ่เช้านี้ สิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะครับผม เดี๋ยวลุ้นนำกันครับผม <laughs> โอ้ย ตาย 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 โอ้ หลังนี้บัดลวนฟ้าวพี่น้องเอ้ย พี่ครับผม โอ้ ฮอยเล็บมันยันครับผม พี่เห็นบ่ ฮอยเล็บมันยันไป โอ้ย เหลือแต่ขนไว้ให้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย มันยันหลุดไว้หยังวะ แสดงว่าถืกบ่จัง ถืกบ่จังครับผม <laughs> ฮอยเล็บมันยันครับ นี่ เปิดอาดลาดไปเลยครับผม เหลือแต่ขนติดไว้ให้เบิ่งนี่ เออ ตาย ตาย เอา ไปครับผม ไปลุ้นกันต่อ สิมีผลงานบ่เนาะเช้านี้ นี่ บ่มีผลงาน เบิ่งบรรยากาศไปเลยครับเด้อ ท้องทุ่งนาเฮา ข้าวเขียวๆครับ นกฮ้อง นี่ครับ บรรยากาศชนบทต่างจังหวัดเฮาครับผม เอา ไปต่อครับผม เอ้ย พี่น้องครับผม หลังนี้ โอ้ หลังนี้มีผลงานครับผม โอ้โห เป็นรุ่นลูกมันครับผมนี่ พี่น้องเบิ่ง ข้าวเต็มลำเลยครับผม พุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอด เอา จังได๋ก็บ่ฟ้าวแล้วครับผมพี่น้อง มื้อนี้มีผลงานแล้ว <laughs> เอาไปครับผม พุ้นน่ะ น่าคือแล้วบัดนี้ โอ้โห เบิ่งดูซั่วสิถืก ข้างบนมาฮอดพี้บ่ถืกจักโตครับ พี่น้องเบิ่ง สุดยอดอีหลี สุดยอดจริงๆครับผม บรรยากาศข้าวเขียวๆกำลังสวยๆครับ เอา ไปดูกันต่อครับผม ว่าจะมีอีกสักตัวไหม ได้ถึงสองตัวไหมวันนี้ ไปครับผม ลุ้นนำกันต่อ ยังไม่เจอตัวเลยครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำ โอ้ เฉยๆ อยู่ครับ ไม่มีตัว อุ้ย หายากซะเนาะหนูยามนี่ เราจะได้หยุดปิดหมายแล้วมั้ง ไปพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เอาแล้วครับผม บัดนี้ อ่านเนี่ยรอแหล่วะ โอ้ย ไม่ใช่หนูรุ่นนี้บ่นี่ครับผมนี่ รุ่นเดียวกันเลยครับผมนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้โห หนูรุ่นนี้ รุ่นเดียวกันเป๊ะเลยครับผม อือหือ ว่ามันกัดหญ้าอยู่ไหม เห็นมั้ย หนูรุ่นลูกมันครับผม สองตัวแล้วครับผม อึ๊บ นี่ สองตัวครับผม เอาไปเบิ่งครับ เพราะว่ามีทีเด็ดอยู่ทางหน้าเขาเนี่ย เบิ่งสิเป็นบ่ทีเด็ด สิเป็นงานบ่ทีเด็ดกันนะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บกลับแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง ผมว่าทีเด็ดแล้วมึงเนี่ย ผมก็ใส่ไป เนี่ย ติดไม้ไปครับ โอ้โห ลองเบิ่งฮอดมันกิน โอ้ ทีเด็ดเอาอีกแล้วครับผม นี่ โอ้ย รุ่นเดียวอีหลีครับผม นี่ นี่ครับ นี่ เรียบร้อยครับ พลังสีฟ้า จัดมา เออ นี่ครับผม มดแดงบัดนี้ โอ้ เข้าเต็มๆ เลย พลังสีฟ้า อ่ะ ไปต่อครับผม เป็นจังได๋ โอ้ ผม เสียงหยัง พุดพุดพุด โอ้ ผมใส่เนี่ยข้าวโพด โอ้ ข้าวโพดบ่นั่นครับผม หลังนี้กลับหายครับ โอ้โห ลั่นฟ้าวครับผมพี่น้อง นี่ หนูมันมากัดเสียกผมเลนเบิดครับ โอ้ เอาเหยื่อเข้าไปอีกครับผม เอาขี้ไต้เข้าไป ผมวางไว้นี่ครับผม นี่ คุณห้อยลงมากัดเขาครับ หลังนี้บ่เอาครับผมนี่ โอ้ มันบ่เอาน้ำแดงเลยครับผม โอ้ สุดยอด เอาเหยื่อไปกินเสร็จ <laughs> เอาไปเบิ่งครับผม ติดตามเราต่อไปครับ ปะโต ข้างหน้ามันจะเป็นปืนใหญ่ครับผม เบิ่งดูสิมีตัวปะ ปืนใหญ่เฮา โอ้ ปืนใหญ่เอาเรื่องครับผม โอ้โห นี่ครับผมบัดนี้ เออ จังซี่นี่แม่ นี่ผมวางไว้นี่ครับผม ผมห้อยมันไปครับ นี่ เพื่อนๆ เบิ่ง เต็มตีนเลยครับผม ปืนใหญ่แล้วเอาแล้ว ตัวที่สี่มาแล้วครับผม จากลั่นฟ้าไปหลังนึงผมเห็นปะ กัดปากกัดขี้ไต้ต้มๆเลยครับผมนี่ ตัวแมนบ่นี่ เพื่อน นี่ผมย่างเลยไปผมย่างกลับมาใส่ไว้ผมสังหรณ์ใจนะครับ เขางอนตอเลยครับผมนี่ หนูออกเดิกเติบด้วยครับผมว่านี่ เห็นไหมครับ กัด เอา ไปต่อครับพี่น้อง <laughs> หลังต่อไปครับสี่ตัวแล้วโอ้โหสุดยอดแบบนี้ คือว่าสีฟ้ากับบ่ฟ้าหรอครับผมไป อึ๊บ ไปต่อข้างหน้าครับผม ใส่หนอมาดิ หมายนี่ครับผมย่างข้ามไปตรงนึง โอ้กลับลั่นครับผม โอ้ยลั่นคือฟ้าวเนาะบัดนี้ นี่มึง มองห้อยมัน โอ้ลั่นฟ้าวเสยวะอีหยังวะ เข้าทั้งหลังเถอะวะ อุตส่าห์บังไว้แล้วนะ โอ้ยมันกัดเนี่ย โอ้ ฟ้าวครับพี่น้องหลังนี้ โอ้ ตายตายตาย นี่ต้องมีภาคสองเลย นะ ไปจักหน่อยกันครับผมเดี๋ยวมาภาคสองกัน ไปครับพี่น้องไปว่าไงเถอะ หนึ่งสอง ประมาณสามหลังกับเบิดแล้วครับผมไปมาร่วมกันครับ ไปครับผม อีกสองสามหลังกับเบิดละ ดูกันนะสิมีตัวปะ ปุ๊บ หลังนี้หลุดครับผมพี่น้องมึงดู นี่ น้องมึงห้อยมันงามๆ ที่ผ้าดูครับเข่าทั้งหลังหมูนี่มันเข่ามาทั้งนี้ครับ นี่ โอ้ยซาบังไว้เสือเขาข้างหลังอีก เอาเก็บครับกันครับผม โอ้ยอหย่างวะ ครับผมวันนี้เช้านี้ครับมาสรุปผลงานครับผม ว่ามันสิบ่ได้ตัวครับผมพี่น้องครับ ได้อยู่สี่ตัว นะครับนี่ มีตัวงามอยู่ตัวนึงหนูออกเด็กครับนี่ ยังแข็งปุ๊กอยู่ครับนี่ ดีแล้วที่ผมตัดสินใจบ่อยู่ยามยามคืนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ตัวครับผมเช้านี้ มีความหมายพอได้กินอยู่ครับผม หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับเนาะนี่ ครับ สี่ตัวงามครับผมมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องฝากเอฟซีทางนี้ด้วยครับเด้อ สำหรับเช้านี้บ่ค่อยหมานปานใดครับ สี่ตัวนะครับ ก็ไคก็ฟ้าวอยู่เนาะ <laughs> นี่ครับ เขาเป็นเห็นน้ำมันแห้ง รู้สึกว่าจะเป็นฮอยเก่านำก็หลายครับผม แล้วก็มีคราบงูเห่าหลายครับผม แต่งูเห่าสิกวนมันหลายโพดนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาขอนอยู่นี่ครับผม มีแต่อยู่โซนนี่แหละครับผม แล้วก็ทางหลังผมนี่ครับนี่ สี่ห้าแปลง เดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกครับ สิมาได้บ่ เบิ่งมื้อแลงสิมาไหวบ่ครับเนาะ ผมรู้สึกว่าผมสิบ่ค่อยสบายครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ได้ฝากเป็นกำลังใจให้ไหมลพบุรีคนล่าหนูด้วยนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ลาเลยครับผม ลาไปกับทุ่งนาเขียวๆนะครับผม สวัสดีครับ